ปีนี้สวมแหวนนิ้วกลางก่อน เดี๋ยวปีหน้าค่อยสวมนิ้วนาง วาสนาแม่โอ๋ภัคจีราแรงมาก เขินหยิกแก้มไปเลย
ปีนี้นิ้วกลางก่อน เดี๋ยวปีหน้าค่อยนิ้วนาง
ต้องบอกเลยว่าเป็นวันเกิดปีที่ สี่สิบเจ็ด ที่แฮปปี้สุดๆ หลังจากมีหวานใจหนุ่มทนายรูปหล่อ เบียร์สรณัฐเข้ามาดูแลหัวใจก็ทำเอาโอดูสวยสดใสขึ้นเยอะเลย
ถ่ายจากตรงนี้ก็ได้
คงจริงอย่างที่เขาว่าคนมีความรักมักจะดูเด็กลงทุกที โดยคู่นี้เป็นรักต่างวัยที่ลงตัวสุดๆ เป็นคู่รักป้ายแดงที่หวานแซงหลายคู่มากๆ โมเมนต์ฝ่ายชายเอาแหวนมาเซอร์ไพรส์ทำเอาเพื่อนโอกรีดกราดลั่น ยิ่งช็อตที่พูดว่าแต่เราก็หากันจนเจอฟังแล้วมันลึกซึ้งกินใจมาก
แต่เราก็หา กันจนเจอ
สวยอยู่สวยอยู่
ไหนโชว์ค่ะโชว์ค่ะ
ครับ
โอคือแรงบันดาลใจของสาวยุคใหม่ ที่หลายคนถึงกับยกให้เป็นไอดอลใจฟูกันเลย เพราะโอพิสูจน์แล้วว่าอายุเท่าไรก็สามารถตกหลุมรักได้เสมอ เวลาอยู่กับเบียร์โอก็ดูน่ารักซุกซนตัวเล็กตัวน้อยเหมือนกันนะคะ
ตื่นมาก็จะชงกาแฟให้เธอในตอนเช้า
สังเกตเลยว่าเวลาโอสังสรรค์กับเพื่อนๆต้องมีเบียร์คอยดูแลอยู่ข้างๆเสมอรักเอยเตยหอมสวีทได้ทุกโมเมนต์ช็อตที่ร้องเพลงคู่กันคือน้ำตาลยังจืดไปเลยจ้าสุดท้ายแล้วคนเราก็จะอยู่กับคนที่เข้าใจเราและสบายใจที่สุดนั่นเอง เรียกได้ว่าโอเป็นผู้หญิงที่สวยเก่งและครบเครื่องอีกคนนึงเลย ก่อนหน้าที่จะได้เจอกับทนายเบียร์ทุกคนก็ทราบกันดีว่าโอเคยแต่งงานมาแล้วกับคุณเฟียสทายาทห้างทองดัง มีลูกด้วยกันหนึ่งคนคือน้องแสนดีที่สวยน่ารักถอดแบบแม่โอมาเป๊ะๆเลย แม้ว่าปัจจุบันโอและเฟียสจะยุติความรักในแบบสามีภรรยามาได้หลายปี แต่ทั้งสองก็ยังคงมีกัลยาณมิตรดีๆต่อกันช่วยกันเลี้ยงดูลูกสาวเป็นอย่างดี ไม่แปลกใจเลยที่น้องแสนดีจะทั้งฉลาดเก่งและกล้าแสดงออกขนาดนี้ เพราะมีแม่โอเป็นตัวอย่างดีๆในชีวิตนั่นเอง
โอ้เลิกกับพี่เฟียสอะมันเป็นเรื่องของคนสองคนจริงๆไม่ได้มีใคร
มีคนอื่นนอกใจใดๆทั้งสิ้น
ใช่ค่ะหรือไม่ได้มีใครแย่อันอันนี้ใน part นะคะสถานภาพเราอาจจะเปลี่ยนไปแต่ความเป็นพ่อแม่ มันไม่มันไม่เปลี่ยนนี่
ในโหมดการทำงานโอก็เต็มที่กับทุกบทบาทไม่แพ้กันเลย จนกลายเป็นเจ้าแม่แห่งรายการตีท้ายครัวที่นับได้ว่าโอนั้นเป็นสีสันและเป็นรอยยิ้มให้กับทุกคนจริงๆ ทำงานได้อย่างสนุกสนานฟังโอชวนคุยทีไรคือเพลินไม่มีเบื่อเป็นคนที่คุยได้ลื่นหูและมีเสน่ห์มาก แถมโอยังไม่ยอมหยุดดูแลตัวเองพัฒนาความสวยจนกลายเป็นสาว สองพัน ปีที่เดาอายุกันไม่ถูกเลยทีเดียว ยิ่งมองนานๆ ก็จะยิ่งตกหลุมรักเธอเข้าไปเรื่อยๆ สมัยก่อนคือบอกได้เลยว่านี่คือนางร้ายตัวท็อปของวงการบันเทิงเมืองไทย ที่หนุ่มๆนั้นแย่งกันมาขายขนมจีบเลยทีเดียว และความเป็นธรรมชาติของโอนี่แหละ ที่ทำให้เธอยังมีชื่อเสียงมาจนถึงปัจจุบัน และมีแต่คนรักมากขึ้นทุกปี เป็นดาวค้างฟ้าประดับวงการไปเลยค่ะ